รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่นี้ พี่นี้ เฮ้ยพี่นี้ไปไหนแล้วเนี่ย อืม เฮ้เงียบจังเลยนะเนี่ย หายไปไหนเนี่ยอ๋อ อืม อันนี้จดหมายอะไรเนี่ย ดูสิ ถึงพี่ไผ่
ถึงพี่ไผ่ นิไม่อยู่สัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ พอดีมีปัญหาที่อยากรู้มากๆ เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเพื่อนๆชอบล้อนิว่าไอ้กระบอกไม้ไผ่ นิจึงต้องขอใช้เครื่องย้อนเวลาเนี่ยกลับไปในอดีตเพื่อหาความจริงสักหน่อยครับ แล้วนิจะรีบกลับมา
พี่นี้เป็นอะไรมากปะเนี่ย นี่เปลืองไฟห้องแลบจริงๆ คนอะไรจะเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ เฮ้ย เฮ้ย นั่นเสียงห้องแลบนี่ นี่มีอะไรเนี่ย
พี่ไผ่ พี่ไผ่ ผมกลับมาแล้วพี่
เฮ้ย
อ๋อ
พี่นี้
อ๋อ
นี่ นี่ได้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย
เออไม่ได้เรื่องครับ
ไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห
ใช่อืม
นี่มันเปลืองไฟห้องแลบนะเนี่ย
โอ้ยพี่ไผ่ก็พอดีผมกดปุ่มผิดแล้วก็มันพาผมย้อนกลับไปที่ไหนไม่รู้พี่มันเป็นห้องมืดๆอ่ะแล้วก็แบบมีคนเต็มไปหมดเลยแล้วคนพวกนี้นะพี่แปลกมากเลยเขาไม่อยู่นิ่งๆพี่แล้วก็ไม่มีแสงไฟแวบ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 แล้วก็มีเพลงแบบเพลงแบบ
อืม นะ เหรอ เออ ยังไง เหรอ ยังไง
เฮ้ยแบบนี้เลย
อย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหย เดี๋ยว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 พอหยุด
ฮะ
หยุด
อะไร
ไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวก็อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่จะบอกว่าถามศาสตราจารย์ ETV ก็ได้
พอดีผมมีเรื่องใหญ่สำคัญที่ต้องย้อนกลับไปในอดีตครับเพราะผมอยากจะรู้ว่ามนุษย์คนเราเนี่ยเกิดมาได้ยังไง
อ่า อืม อะไรอะไร อ๋อเหรออ่าอ่าอ่าอยากให้ถามอาจารย์เลยใช่ไปเลยไหม
ใช่ อ๋อโอเคครับได้ ได้พี่ไป
ไปไป
ศาสตราจารย์อี
ศาสตราจารย์ ETV ช่วยด้วยครับ
ที วีช่วยด้วยครับ
มีเรื่องสงสัยกันตลอดเลยนะครับ น้องนิและน้องไผ่ จะบอกให้ก็ได้สำหรับการตั้งครรภ์คือภาวะที่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิแล้วได้ตัวอ่อนเกิดขึ้นมา ในการตั้งครรภ์ปกติตัวอ่อนจะฝังอยู่ที่เยื่อบุโพรงมดลูก และตัวอ่อนที่มีเพียงเซลล์เดียวจะแบ่งตัวและพัฒนาเป็นอวัยวะต่างๆ จนเจริญเติบโตเป็นทารก และหลังจากนั้นประมาณ สี่สิบ สัปดาห์ หรือประมาณ สองร้อยแปดสิบ วัน ก็จะถึงวันกำหนดคลอดออกมาเป็นเบบียังไงล่ะครับ
ขอบคุณศาสตราจารย์อีที
ขอบคุณศาสตราจารย์อี ที วีมากครับพี่นี้พี่นี้
วี มากครับ ผม ครับ
เรื่องของการเกิดของมนุษย์เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็มีความซับซ้อนมากๆเลยนะอยาก
ใช่ ใช่ครับ
อยากรู้ไหมว่ามันมีที่มาที่ไป รายละเอียดยังไง
อยากครับอย่างนั้นเราต้องย้อนเวลากลับอีกทีนึง
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไป
อ๋อ
วันนี้มีแขกมาคุยกับเราด้วย
อ๋อโอเค
อืม
ได้ครับผม
ไปไหม
ไปไหนย้อนเวลากลับไปอีกทีนึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั่งนั่งนั่ง
อ้าวจะไปไหน
นี่อยู่ห้องสมุดเอง
อ๋ออยู่แค่นี้เองเหรอ
ใช่ห้องสมุดของเราเลย
ผมไม่น่าไปไกลเลย
ก็นั่นน่ะสิเสียเวลาด้วยเปลืองไฟด้วย
โอเคครับผมไปเราไปคุยกันเลยดีกว่าครับผมโอเค
ไปไหมไปเลยไปเลยไป
รู้หรือไม่ว่า ทารกสามารถร้องไห้ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ทารกหนึ่งใน สองพัน คนจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับฟัน ในการตั้งครรภ์มดลูกจะขยายตัวจากขนาดเท่าลูกพีชไปจนมีขนาดเท่าผลแตงโม ทารกในครรภ์สามารถรับรู้ความรู้สึกได้ในการสัมผัส การมองเห็น และการได้ยิน ดังนั้นแม่ทุกคนจึงควรลูบท้องและพูดคุยกับลูกที่อยู่ในครรภ์บ่อยๆ ทารกจะปัสสาวะและดื่มกลับเข้าไปขณะอยู่ในครรภ์มารดา เช่นนี้ไปตลอดจนคลอดออกมา
ยังอยู่กับเราในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวนะครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องที่มีความน่าสนใจและซับซ้อนมากๆเรื่องหนึ่งของมนุษย์เราเลยนะครับนั่นคือเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับและวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแพทย์หญิงชันวลีศรีสุโขผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชประจำโรงพยาบาลพิจิตรครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องนิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเรื่องตั้งครรภ์ครับอาจารย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับอาจารย์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เรื่องตั้งครรภ์หรือตั้งท้องบางทีเราบอกตั้งครรภ์เขาบอกเขาไม่ได้ครรภ์นะคะ
อืม
อ๋อ
<laughs> เอ้ยไม่ตั้งครรภ์ด้วยตั้งท้องอ่าเพื่อนคนทั่วไป
ฉะนั้น เออเออ เรื่องตั้งครรภ์หรือตั้งท้องนี่เป็นเรื่องของมนุษย์
ครับ
ซึ่งบางทีมนุษย์ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดได้อะไร
อืมครับ
ฉะนั้นมีคนมาถามเยอะค่ะ
อืม
ครับ
ว่าอย่างเช่นกินน้ำอสุจิจะท้องได้ไหม
อ๋อ
โอ้ยกำลังจะถามอยู่เลยครับท้องได้ไหมครับ
ใช่จะถามเป็นคำถามน้องนี่เอง
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> อันนี้สนใจใช่ไหมเนี่ยเรื่องนี้
<laughs> พอดีเพื่อนๆก็ฝากถามมาผมก็เลยมาถาม
อ๋อเพื่อนฝาก
ใช่
ต่อ
ถาม
ใช่
ครับอาจารย์
ทีนี้ เนื่องจากการตั้งครรภ์นั้นจะต้องเกิดที่ไข่ ไปผสมกับอสุจิ
อืม ครับ
ทีนี้มดลูกเราหรือท่อนำไข่มดลูกเราจะเป็นอวัยวะเหมือนลูกชมพู่แล้วก็มีปีกสองข้างเรียกว่าท่อนำไข่
อืม
อืม
ครับ
ปลายปีกก็มีไข่เมื่อไข่ตกก็จะเดินทางมาที่นอกท่อนำไข่มาผสมกับอสุจิ อสุจิต้องเข้าไปทางช่องคลอดค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเข้าไปทางปาก ก็ไปที่ หลอดอาหารกระเพาะอาหารไปที่ลำไส้ออกมาเป็นอุจจาระแทน
ก็หลอนเลยฮะ ใช่
อ้าว
นะคะ
อ๋ออันนี้ก็
มันไม่มีช่องทางต่อกับมดลูก
คนละช่อง
แสดงว่าอันนี้ก็ท้องไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
รวมถึงการกินน้ำ
โอเค
น้องนี่มีคนสงสัยมากเลยลูกเนี่ยไปว่ายน้ำและดันท้อง
อ๋อ
โอ้ใช่เลย
ใช่เลย
เป็นไปได้ไหมครับเนี่ย
มี มีด้วยเหรอ
เป็นไปไม่ได้เลย
ไม่น่าจะ
อ๋อโอ
นะคะฉะนั้น
เชื่อ
เค
การกินน้ำกินน้ำก็ไม่ท้องถูกไหมคะ
อืม
หรือว่าไปว่ายน้ำเจอผู้ชายอยู่ในน้ำด้วยกันเนี่ย
อืม
อืม
ว่ายน้ำแบบคนละไม่ได้เกี่ยวข้องกันอันนี้ไม่ท้องค่ะ
อ๋อไม่ท้องใช่ไหมครับ
อืม
อ่าค่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> แค่อยู่ร่วมสายกันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไง
ค่ะ
อ๋อ
ใช่อยู่ร่วมสระไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากอยู่ร่วมกัน
อืม
แล้วกินน้ำเปล่าท้องไหมครับเนี่ย
อืม
ไม่ท้องค่ะโอ้โห
อ๋อโอเค
อืม
ฉะนั้นสรุปว่าการตั้งครรภ์นั้นจะเกิดเมื่อมีการปฏิสนธิการ
ครับอ๋อ
อืม
อืม
ปฏิสนธิก็คืออสุจิผสมกับไข่
ครับ
อ๋
นะคะ
อืม
อ
อสุจิจะผสมกับไข่ได้สองแบบคือหนึ่งในร่างกายมนุษย์สองนอกร่างกายมนุษย์
นอกร่างกายมนุษย์เป็นไปไม่ได
อืม้
โอ้น้องนี่นี่เชย
อ้าว
เอ้าอุ้ย
จริงๆ
ทำไมไม่รู้เหรอ <laughs> อาจารย์ต้องเล่าอาจารย์ต้องเล่า
เอิ่ม อ๋ออ๋อ ได้เหรออ๋อยังไงครับ
ค่ะ คือมนุษย์เรานั้นนะคะก็ปฏิสนธิในร่างกายก็คือจะต้องมีไข่ตก
อืม
ผู้หญิงต้องมีไข่ตกปัจจุบันความเครียดอันนึงก็ทำให้ไข่ไม่ตกฝ่ายชายก็ต้องมีอสุจิที่แข็งแรงนะคะ
อืม อืม
ครับ
ทีนี้ผู้หญิงนอกจากมีไข่ตกแล้วต้องมีอะไรนะคะเนื่องจากว่าการปฏิสนธิจะต้องเกิดอสุจิต้องวิ่ง
อืม ครับ
นะคะต้องวิ่งเข้าไปปากมดลูกไปในโพรงมดลูกไปผสมที่ท่อนำไข่ฉะนั้น
อืม
อืม
นอกจากไข่ตกแล้วท่อนำไข่ต้องไม่ตันโพรงไม่ลูกโพรงมดลูกต้องไม่ตีบ
อืม ครับ
ปากมดลูกต้องไม่มีมูกเหนียวจนอสุจิวิ่งไม่ไหวกระดอกกระเดี้ยไม่ไหว
อ๋อ อ๋อ
นะคะฉะนั้นต้องมีปัจจัยเหล่านี้แล้ว
อืม
อืมครับ
ก็ ร่างกายมนุษย์นี่มหัศจรรย์มากค่ะ ช่วงไข่ตก เมื่อมี แอล เอช หลั่งจากทางต่อมใต้สมองมาที่รังไข่ก็จะมีไข่ตก
ครับ
เกิดมูกนะคะเกิดฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงสร้างมูก
อืม อืม
มูกของผู้หญิงนะคะ
ครับ
เหนียวและยืดได้เป็นสิบเซนเรียก
หืม
โอ้
ภาษาอังกฤษว่า spinnbarkeit
ครับ
มูกเนี่ยเหมือนลิฟต์ค่ะน้องนี่ มันจะออกมาที่ปากมดลูกตอนนี้ไข่ตกใช่ไหมคะไข่ตกปุ๊บมูกออกมาเลย
อืม
ถ้าอสุจิวิ่งตรงนั้นมันจะเหมือนขึ้นลิฟต์เลยค่ะ
อ้าว
วิ่งจืดขึ้นมูกไปเลยผสมเลยค่ะ
อืมขึ้นถึงเลย
ก็แสดงว่าง่ายสิครับตอนนั้น
ใช่ช่วงไข่ตกก็จะ
อืม
อ๋อ
ท้องง่ายเพราะว่ามีมูกที่เรียกว่า
อืม
spinnbarkeit เหมือนกับลิฟต์ที่พาอสุจิผสมกับไข่
อ่า
อสุจิเป็นสองร้อยล้านตัว
อุ้ย
ใช้ตัวเดียวค่ะ
เยอะมากต้องเป็นหนึ่ง
โอ้โห นี่แสดงว่าผมเป็นหนึ่งผมเป็นหนึ่งใน
เป็นผู้ชนะ
ในสองร้อยล้าน
สองร้อยล้านตัว
ใช่
อุ้ย
นั่งก่อน
อ๋อครับผม
<laughs> เราเราต้องเคยเป็นผู้ชนะมาก่อนใช่ไหมอาจารย์
ที่
<laughs> เราถึงจะมานั่งตรงนี้ได้
เวลาคนท้องมาเนี่ยสิ่งที่กังวลใจมากก็คือความพิการของเด็กเขาจะกลัวว่าลูกพิการชมรีจะบอกว่าคุณรู้ไหมว่าความพิการของมนุษย์เนี่ยเจอน้อยร้อยละหนึ่งคือพิการน้อยๆพันละหนึ่งคือพิการเยอะทำไมเหตุผลเป็นอย่างนั้นเพราะคุณเป็นหนึ่งในสองร้อยล้าน
อืม อ๋อครับ อืม
อุ้ย
อสุจิเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดเลือกและเลือกไอ้ตัววิ่งโหแล้ววิ่งเจาะดีนะคะ
อืม อืม
หลังจากเจาะแล้วไข่ปิดทันทีคือมีความเหมือนเอาซีเมนต์กลูไว้เลยตัวอื่นเข้าไม่ได้แล้วเด้งออกหมด
ครับ อืม
อ้าว
นะคะ
อืม
แล้วไข่เราเนี่ย มนุษย์ผู้หญิงเนี่ยมีไข่ประมาณสี่แสนถึงล้านสองล้านฟองประมาณนั้นแต่เดือนนึงเนี่ยจะตกแค่ใบเดียว สรุปว่าการตั้งครรภ์ของมนุษย์นั้นนะคะเป็นการคัดเลือกของธรรมชาติไข่เนี่ยเมื่อกี้พูดแล้วมีตั้งสี่แสนใบไม่งั้นเราก็ต้องหูมีลูกกันสี่แสนคน
ใช่
โอ้ยเยอะเยอะไปเยอะมาก
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
นะคะแต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะฝ่อไปสักพันฟอง
อ๋อเหรอครับ
เหลือฟองเดียวที่
อืม
รับฮอร์โมนฟองนั้นฟองที่แข็งแรงรับฮอร์โมนและเป็นการคัดเลือกของธรรมชาติแต่มันคัดเลือกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
เราจึงถึงมีพิการหนึ่งต่อร้อยหรือไม่
อืม
อืม
พิการ พิการใหญ่ๆหนึ่งต่อพันอะไรประเภทนี้ค่ะ
ครับอาจารย์แล้วแล้วฮอร์โมนเพศนะครับเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ยังไงบ้างครับ
โอ้แน่นอนค่ะการที่ไข่ตกต้องมีฮอร์โมนที่สมบูรณ์
ฮะ อืมครับ
การที่อสุจิแข็งแรงก็ต้องมีฮอร์โมนที่สมบูรณ์ดังนั้นฮอร์โมนสำคัญมาก
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้น้องนี่สงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปผสมนอกตัวได้ไหม
อ่า
อาจารย์ไผ่รู้เรื่องนี้เหรอครับผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม รู้อ่ะต้องถามอาจารย์แต่ว่าก็คือรู้มาเขาเรียกว่า ไอ วี เอฟ ใช่ไหมครับอาจารย์ In vitro
ถูกต้องค่ะ ค่ะ in vitro fertilization
Fertilization นะครับ
ก็คือ
อืม
ผสมในหลอดแก้วเป็นความใฝ่ฝันของมนุษย์ คือมนุษย์เราเนี่ยมันต้องมีความใฝ่ฝันน้องนี่นะคะ น้องไผ่
ครับ
เราถึงบินได้
อ่า
เราเห็นนกจะบินเราก็ไปพยายามบินเหมือนนกตายไปซะเยอะแล้ว
อืม
ไอ้คนรุ่นแรก
อืม
ๆ ที่บินลงมา
<laughs> พยายาม
จากผานะคะ พยายามเยอะ
ผู้เสียสละใช่ไหมครับ
อืม
ๆใช่เป็นผู้เสียสละที่ทำให้เรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์
ครับ
อืม
ทีนี้เด็กหลอดแก้วก็เช่นเดียวกัน
อืม
มีความใฝ่ฝันมากว่าทำไมอ่ะเราก็เรียนแบบธรรมชาติสิอสุจิผสมกับไข่ แล้วก็ฝังตัวกับมดลูก เตรียมฮอร์โมนให้พร้อม มันจะยากเย็นอะไรนักหนานะคะ
อืม ครับ
ก็มีการพยายามทำในสัตว์ก่อน
อืม อ
ทำในสัตว์สำเร็จ
ืมสำเร็จเลย
ค่ะก็เริ่มทำในคน เด็กหญิงคนแรกของโลกชื่อเด็กหญิงลุยส์บลาวส์
อื
นะคะ
ม
อืม
เกิดในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จริงๆแล้วเราทำเด็กหลอดแก้วมาได้แค่
อ๋อครับ
สามสิบ กว่าปีที่เท่านั้นเอง
โอ้ยก็ไม่นานมานี่เองนี่ครับนี่แสดงว่าเด็กหลอดแก้วปัจจุบันก็อายุพอๆกับนี้นี่เองเนี่ย
อืม
ใช่ เป็นเด็กหลอดแก้วหรือเปล่า
เออไม่นะครับคนละปีกันครับผมสามศูนย์ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่เหรออ๋อพี่นึกว่าใช่อ๋อไม่ใช่
โด โดยที่ คนทำนั้นก็คือชื่อเซอร์โรเบิร์ตเอ็ดเวิร์สนะคะ
ครับ
แล้วก็มี
อืม
อืม
ดรแพทริกสเตปโตเป็นคนผู้ช่วย
ครับอาจารย์
ลุยส์บราวน์นี่เป็นความยินดีมากของโลก พอดีน้องนิไม่รู้มีแฟนหรือยังนะคะ
อ๋อ
ก็อ่ะไม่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 ล้วงความลับ <laughs> อ่ะมีลูกหรือยังดีกว่าค่ะไม่มีลูก
<laughs>
โอ้ยังยังไม่มี
หรือยัง
ลูกนี่อย่างแน่นอน
ครับผม
คือคือการที่ไม่มีลูกเนี่ยเป็นความทุกข์มากน้องไผ่
อ่า เห
หืม
น้องนิ
รอครับ
เพราะน้องไผ่น้องนิอาจยังไม่รู้ว่าเมื่อเราแต่งงานแล้วไม่มีลูก
อืม ครับ
ยินดีชมรีอยู่พิจิตรนะคะ
ครับ
คนมาบอกเลยยินดีขายไร่ขายนาขายทรัพย์ สมบัติทั้งหมดเพื่อมีลูกหนึ่งคน
อืม
โอ
อืม
ยินดีเป็นขอทานเลยเพื่อจะมีลูกห้นึ่งคน
โอ้โฮ
อันนี้คือความการมีลูกนี่เป็นเรื่องของจิตใจ
อืม
ครับ
นะคะเป็นเรื่องความเจ็บปวดทางจิตใจ ฉะนั้นเมื่อมีเด็กหญิงหลุยส์บราวน์ก็เป็นความหวัง
อืม
ของมนุษยมนุษยชาติ ก็คือผสมเอาไข่กับอสุจิผสมกันในหลอดแก้วให้มันแบ่งตัวเป็นตัวอ่อนและใส่เข้าไปในโพรงมดลูก หลังจากนั้นประเทศไทยค่ะ
ครับ
เป็นแห่งแรกของเอเชียและแห่งแรก
อื ม
นะคะของประเทศไทยก็ทำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แค่เก้าปีเอง
อุ้ย
หลังจากที่มีเด็กร้อยคนแรกของโลกโอ้โฮ
หลังจาก ใช่โดยที่ศาสตราจารย์กิตติคุณประมวล วิรุตมเสนโรงพยาบาลจุฬา
ครับ
ก็ได้สร้างเด็กหลอดแก้วปัจจุบันมีชมรมเด็กหลอดแก้วแล้วค่ะ
อ๋อ
หลังจากที่เกิดการปฏิสนธิแล้วนะครับอาจารย์กระบวนการต่อไปเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ใช่ค่ะ การปฏิสนธินี่ก็เป็นเรื่องที่แพทย์กับ ชาวบ้านพูดกันไม่เหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้เจอมากเลยคือมาถามว่าทำลูกในท้องของดิฉันเนี่ยเป็นลูกใคร คือปัจจุบันสังคมเราเปลี่ยน
อืม อาครับ
ทีนี้การปฏิสนธิเนี่ยเมื่อไหร่ที่ปฏิสนธิการแพทย์ถือว่าท้องสองสัปดาห์
อืม
คนไข้ก็งงเอ๊ะเพิ่งนอนกับแฟน
อืมๆๆ
มาถึงบอกท้องเดือนแล้วฉันเพิ่งนอนไปสองสัปดาห์เอง
มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ
อืม
การนับของแพทย์เนี่ย
อืม
เมื่อไหร่ปฏิสนธินับสองสัปดาห์ คือ
อ๋อ
นับการตั้งครรภ์สองสัปดาห์แล้วเรานับการตั้งครรภ์สี่สิบสัปดาห์จริงๆแล้วมันสามสิบแปดสัปดาห์เองถ้าคิดจากการผสมพันธุ์นะคะจากการปฏิสนธิแต่เรานับเพิ่มสองสัปดาห์นี่เป็นเรื่องของแพทย์ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามายังไงก็คือเขานับกันอย่างนี้นะคะก็นับกันต่อไป
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้เมื่อมีการปฏิสนธิ นั่นคือมีอสุจิวิ่งเข้าไป แล้วก็มีไข่ตก
ครับ
นะคะไข่นี้หลังจากตกอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ฉะนั้นหนึ่งเดือน มีโอกาสท้อง แค่ หนึ่งวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เท่านั้นใช่ไหมอาจารย์อืมครับ
ใช่ ใช่ฉะนั้นจริงๆแล้วมันท้องง่ายไหมน้องนิ
ก็ไม่ง่ายเลยนะครับฟังดูยากมากเลย
ใช่หนึ่งเดือนโอกาสท้อง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แล้วทำไมมีคนเกิดมาตั้งเยอะแยะเลยครับเนี่ย
ใช่
แต่ว่ามันฟังดูยากมากเลยครับ
ใช่จริงๆแล้วปฏิสนธิเนี่ยหนึ่งเดือนไข่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็
อา
ท้องได้แค่หนึ่งวันแต่ว่าอสุจิเนี่ยมันทนทานทายาท
อืม
มันไปอยู่รอเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม <laughs> อยู่รอเจ็ดสองชั่วโมง
สามารถอยู่ได้มีความสุข อยู่ในนั้นเลยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์อ๋อ
ฉะนั้นก็เลยว่า มันก็ผสมได้ก็คือแต่ว่าไม่ได้ผสมง่ายหลายคนมาค่ะ
อืม ครับ
คนเดียวนี้ปัจจุบันเนี่ยตลกก็คือ คนอยากมีลูกไม่มี
อา
มาหาเมื่อไหร่จะท้องสักทีแล้วก็บอกโอ้ท้องเดือนหนึ่งมันสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้คนไม่อยากท้องบอกนอนด้วยกันทีเดียวท้องเลย
อืม
ละครเห็นไหมคะละครนางเอกแป๊บเดียวนอนครั้ง
ใช่ครับ
อาจารย์ใช
เดียวเอง
อาจจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในละคร
่
<laughs> อาจารย์ครับอย่างนี้นี่เวลาผู้หญิงท้องเนี่ยอ่าอาการแพ้ท้องมันจะเป็นยังไงล่ะครับผมสังเกตว่าทำไมเขาชอบทานอะไรเปรี้ยวๆตลอดเวลาเลยอะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้หลังจากปฏิสนธิปุ๊บมันปฏิสนธิกันในท่อนำไข่ก็จะมีการเดินทางไปฝังที่โพรงมดลูก
อืม ครับ
เราจะตรวจเมื่อไหร่ว่าเราท้องก็คือหลังนอนกับแฟนสองสัปดาห์
อื
ซึ่งเรียกว่านับตั้งครรภ์สี่สัปดาห์
ม
อันนั้นก็คือไป
อา
อืม
ผสมไปฝังพอฝังตัวก็เกิดรก
ที่
เกิดรกรกก็สร้างฮอร์โมน เอช ซี จี ขึ้นมา
อืม
ฮอร์โมนนี้เราก็ตรวจซื้อเดี๋ยวนี้โหสมัยก่อนนะคะตรวจปัสสาวะนี่ยากมากนะน้องไผ่น้องไผ่น้องนี่
เหรอครับ ครับ
จะต้องไปจับคางคกตัวผู้มาแล้วก็ฉีดปัสสาวะของผู้หญิงเข้าไปในตัวคางคก
หือ
แล้วก็เช็คดูว่าอสุจิมันออกมาไหมถ้าคางคก
หืม
เหรอครับ
ตัวผู้มีอสุจิออกก็แปลว่าหญิงคนนั้นท้องนี่คือประวัติศาสตร์ประมาณห้าสิบปีที่ที่แล้วนี่เอง
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ เพิ่งทราบนะครับเนี่ย
ฉะนั้นหมอนี่จะต้องไปไล่จับคางคกทุกคืน
โอ้โฮ
นะคะศรีราชจุฬานี่คางคกหมดเลย
โอ้ตายโอ้
นะคะหลังจากนั้นก็มี test test เอช
ครับ
ซี จี นะคะก็เป็นแผ่นกระดาษก่อน
อืมครับ
ทำยากนะคะแปลผลก็ยากปัจจุบันไปซื้อเซเว่นเลยค่ะ
ง่าย
ใช่
จุ่มสองขีดขึ้น
มากปัจจุบันนี่คือเทคโนโลยีง่ายมากเลย
ใช่เสร็จแล้วหลังจากที่เขาฝังตัวนะคะฝังตัวก็เริ่มเป็นตัวอ่อน
ครับ
นะคะก็มีการแบ่งตัวมีการหูไปดูคลิปค่ะโอ้โหเด็กนี่กว่าจะโตขึ้นมาได้เป็นคนนี่มันไม่ใช่ง่ายนะคะก็จะมีเจริญเติบโตแต่ที่น่าทึ่งก็คือหกสัปดาห์เท่านั้นเองหัวใจเต้นแล้ว
อืม อืม
นะคะหัวใจมาก่อนเลยตึ้งตุ๊บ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 แล้วก็เริ่มงอกแขนงอกขาและสิ่งที่แปลกเนื่องจากเรามีอัลตราซาวด์เนี่ย
ครับ
เราเพิ่งรู้ว่าเด็กเนี่ยมันไม่ได้เจริญเติบโตตามระเบียบเรานึกว่ามันจะต้องสร้างหัวแล้วก็ค่อยงอกแขนใช่ไหมมันไม่ใช่มันมีแขนมาอย่างละหน่อยเลยบางทีมันมีนิ้วมากระดูกนี่ยังไม่มาเลย
อืม เออ
อ๋อทำ
มันมัน
มาแบบมาไวอ่ะ
มันมาแบบมันมาแบบอวัยวะของมัน
มันเป็นเหมือนเป็นระยางค์อาจารย์ เป็นระยางค์ <chuckles>
ใช่ใช่มันไม่ใช่ว่าไทยมันก็นึกว่ามันจะต้องสมัยก่อนเราไม่ดูอัลตราซาวด์เนาะมันค่อยๆงอกมาแล้วถึงจะมีมือใช่ป่ะมันไม่ใช่สรุปว่าหลังจากที่เด็กอยู่ในท้อง
อืม
ก็มีฮอร์โมน เอช ซี จี เมื่อกี้เราพูดแล้วฮอร์โมนของรกซึ่งมันเป็นฮอร์โมนที่วิเศษมากมันป้องกันเด็กไม่ให้ร่างกายทำลาย
อืม
ฮอร์โมนเหล่านี้ค่ะ ยิ่งสูงยิ่งแพ้ท้องมันเข้าไปวุ่นยุ่งเกี่ยวกับ ผู้หญิงการแพ้ท้องก็คือคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวบางคนมีอาการพิเศษเหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นอะไร
เหม็น
เหม็นสามี
ที่
เหม็นสามีทำไมเหม็นได้ไง
อ้อ คือแต่ก่อนแต่ก่อนหอมนะอาจารย์
ใช่
เหม็นได้
<chuckles> แต่ก่อน
สามี
ไงครับ
ก็หอม
เดินมาที่หน้าประตูบอกรีบออกไปเลยคลื่นไส้คลื่นไส้
เฮ้ยเหม็นเหม็น
เฮ้ยอย่ามาเข้าใกล้เลยใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไม่อย่ามาใกล้เลยอะไรอย่างงี้อืม
<laughs> โอ้ยอย่างนี้นี่เวลาผู้หญิงแพ้ท้องนี่เราก็ไม่ควรเข้าใกล้สิครับใช่ไหมครับ
ไม่มันเป็นบางคน
อ๋อ
คือจริงๆแล้วตอนแพ้ท้องเนี่ยจมูกมันจะไว
อ๋อ เห
อ๋อเห
และ
รอครับ
รอครับ
รสชาติในปากเนี่ยมันจะไม่อยากกินอะไรมันจะขมมันจะอะไร
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
อืม
ใช่ชมรีตอนเคยแพ้ท้องนี่อยากกินทุเรียน
อืม
อ๋อเหรอครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วเป็นเป็นทุเรียนช่วงที่ไม่ใช่หน้าทุเรียน แล้วตอนนั้นท้องอยู่ที่
อ๋อ
<chuckles> หา หาลำบากด้วย
ศรีราชก็ไปหาที่หาข้างๆศรีราชไปถึงลูกละพัน
โอ้โฮ
หายแพ้ท้องเลย
หายเลยทีเดียวนะครับจ่ายไปหนึ่งพันบาท
<laughs> หายเพราะแพงมาก อาจารย์ครับ ระยะเวลาที่แพ้ท้องจะนาน แค่ไหนครับแบบนี้
นี่การแพ้ท้องเชื่อว่าเป็นการปกป้องของธรรมชาติ
ครับ อืม
เมื่อไหร่ที่แพ้ท้องเด็กมักจะแข็งแรง เนื่องจากฮอร์โมน เอช ซี จี สูง เขาก็สังเกตคนไหนแพ้ท้องเยอะ มักจะไม่แท้ง
อ๋อ ครับ
ใช่ ก็เป็นการปกป้องของธรรมชาติ
อืม
จะเป็นมากน้อยแค่ไหน เขาบอกขึ้นอยู่กับจิตใจของแม่ ไอ้พวกขี้กังวลทั้งหลายเนี่ย
อืม
แพ้จนคลอดเลย
อุ้ยจริงเหรอครับ
อืม
ใช่ใช่
เนี่ย
และอีกอันนึงคืออาการแพ้ท้องเหมือนอาการโรคกระเพาะ
โอ้
ครับ
ฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะก็จะแพ้ท้องจนคลอดเพราะอาการคล้ายกัน
อืม
อ
ไม่รู้เป็นโรคกระเพาะหรือแพ้ท้อง
ืม
อ๋อ แยกไม่ออก
แต่แพ้ท้องไม่อันตราย เนื่องจากว่าส่วนใหญ่จะแพ้น้อย
ครับ
คือกินได้นะคะ กินไม่ได้แค่สามเดือนแรก
อืม
ซึ่งไม่ต้องกลัว เพราะสามเดือนแรกเนี่ย
อืม
มนุษย์เนี่ยยังไม่ต้องการอาหารในตัวมันจิ๋วเดียว
อาใช่
ในตัวมันเซนเดียวนะมันยังไม่ต้องการอาหารก็ดูดอาหารจากแม่ได้ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดเราอยากจะมีลูกเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวยังไงครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันสิ่งที่สำคัญก็คือการป้องกันหรือการเตรียมมากกว่าการรักษา
อืม
<laughs> ปัจจุบันเราแต่งงานกันช้านะคะ หมายถึงว่า
ใช
อืมครับ
มนุษย์มนุษย์เราก็ทุกประเทศทั่วโลก
่ใช่
แต่งงานกันช้ากลายเป็นว่ามีลูกยากขึ้น เพราะเกินสามสิบ
อืม
ปีของผู้หญิงเนี่ยจะมีลูกยากแล้ว ฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนการตั้งครรภ์เพราะเป็นการตั้งครรภ์ที่ต้องการ การตั้งครรภ์ที่มีค่าสำหรับเราก็ต้องเตรียมตัวการเตรียมตัวหนึ่ง
อืม
ก็จริงๆแล้วก็คือไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อตรวจหาว่าตัวเองมีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอุปสรรคต่อการตั้งครรภ์ไหม
อืม
โดยเฉพาะคนที่อายุสามสิบห้า
อืม
ปีนะคะ เรียกว่าเรียกว่า advanced age โอ้ชมรีบอกคนไข้ผู้หญิงว่าคุณอายุเยอะนะ
อืม
สามสิบห้า ปีตั้งท้องแล้วหมออายุเท่าไหร่
อืม <chuckles> ย้อนถามกลับด้วย
ย้อนด้วยเหรอ
บอกโอ้
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พูดใหม่นะคะว่าจริงๆแล้ว
<laughs>
สามสิบห้า ปีของการตั้งครรภ์ถือว่าอายุมาก ไม่ใช่แปลว่า สามสิบห้า ปีอายุมาก
อ๋อ
อื
นะคะอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
มครับ ต้องให้
อืม
ฉะนั้น
เข้าใจ <chuckles>
ต้องให้เข้าใจไม่งั้นจะย้อนกลับมาเดี๋ยวโดนตบ
<laughs> ย้อนกลับมา
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นทีนี้ก็สรุปว่าต้องตั้งครรภ์อ่าต้องต้องเตรียมตัวกันตั้งการตั้งครรภ์ไปพบแพทย์
ครับ
ปัจจุบันการกินโฟเลตนะคะหรือ folic acid วิตามิน
อืม
บี เก้า
ครับ
ช่วยป้องกันความผิดปกติของเด็กนะคะ
อืม ครับ
อืม
และในบางรายแพทย์จะต้องห้ามตั้งครรภ์
อ้าว
ปัจจุบันเรามีมารดาตายนะคะ สิบห้า ต่อแสนประชากรเราเราตั้ง
โอ้
อืม
ครรภ์ท้องกันคลอดประมาณ เจ็ดแสน เรามีมารดาตายปีละร้อยคน
ครับ อืม
และร้อยคนนี้เกินครึ่งนะคะ
ไม่เยอะ
หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมารดาที่มีโรค
อืม
และเป็นมารดาที่มีอายุที่ไม่เหมาะสม เช่นมากเกินหรือน้อยเกิน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเรา ตั้งครรภ์เราจะตั้งครรภ์เราเตรียมตัวก่อนค่ะ ไปพบแพทย์ตรวจว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บไปข้อห้ามการตั้งครรภ์ไหม บางโรคต้องรอก่อนให้หายก่อนนะคะ โรค เอส แอล อี โรคไทรอยด์ต่างๆนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่
อืม
อืม
จะเกิดขึ้นในการตั้งครรภ์นะคะ เตรียมตัวกินโฟเลต อาจจะต้องตรวจภายในก่อน ไม่ใช่มีเนื้องอกมีมะเร็งปากมดลูกอยู่
อ
ครับ
นะคะ
ืม
แล้วก็ตรวจฝ่ายชายด้วยนะคะ มีโรคทางพันธุกรรมอะไรไหม
อืม
ทาลัสซีมงทีเมีย
อืม
บางคนมีโรคของเอ่อ กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมานะคะ
อ๋อ ทาลัสซีเมียเนี่ยคือโรคโลหิตจางป่ะครับ
ใช่ค่ะ โลหิตจางทาลัสซีเมียสรุปว่าการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคน นะคะ เตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์ เพราะเป็นเรื่องที่
อืม
ดีมากๆ และ โลกของเราหรือประเทศไทยเราเนี่ยจะเจริญ ถ้ามนุษย์เรามีคุณภาพ
ครับ ใช่ถูกต้องเลยครับอาจารย์
อืมจริงครับผม
ใช่ ฉะนั้นถ้าเราสร้างแต่ปริมาณ
อืม
เราก็จะดาวลงเรื่อยๆนะคะฉะนั้นมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาก็เป็นควรจะเป็นลูกที่พ่อแม่ต้องการ
อ๋อใช่ครับ
สังคมต้องการ และก็มีคุณภาพชีวิตค่ะ
ครับ วันนี้ได้สาระความรู้ดีๆเยอะเลยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็การเตรียมพร้อมของผู้หญิงด้วยนะครับ ในการตั้งครรภ์ที่มีคุณภาพนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโข ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชโรงพยาบาลพิจิตรครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องไผ่ค่ะขอบคุณน้องนิค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่นี่ครับ รู้ไหมวันนี้เรามีนวัตกรรมเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มาให้ดูด้วยครับ
โอ้ยดีเลยครับพี่อยากรู้เหมือนกันเอ๊ะแต่ว่าพี่คงไม่ได้มีอะไรมาแกล้งผมอีกแล้วใช่ไหมครับพี่ไผ่
ไม่มี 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 รับรองได้
<laughs> แน่ใจเปล่าครับ
แน่ใจ แน่ใจ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องทดลองเลย
เอ่อโอเคครับผม
ไปไป
รู้หรือไม่ว่า หญิงตั้งครรภ์จะมีขนาดเท้าที่ขยายใหญ่ขึ้นหนึ่งไซส์ เนื่องจากมีสารที่เป็นของเหลวภายในร่างกายเพิ่มขึ้น รวมทั้งอาการบวมน้ำด้วย ทารกในครรภ์จะสามารถรับรู้รสชาติของอาหารที่แม่รับประทานเข้าไปได้ด้วย คุณแม่มือใหม่และหญิงที่กำลังตั้งครรภ์จะมีการหลั่งน้ำนมโดยอัตโนมัติ เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้อง แม้ว่าเด็กคนนั้นจะไม่ใช่ลูกของตนเองก็ตาม ในแถบแอฟริกากลางจะมีทารกแฝดเกิดขึ้นมากกว่าทุกประเทศในโลก ร้อยละเก้าสิบของระยะเวลาการตั้งครรภ์ ผู้หญิงจะมีสีผิวที่เปลี่ยนไปในระหว่างที่ตั้งครรภ์อยู่
กลับเข้ามาอยู่ในห้อง Lab I-Style Science นะครับ วันนี้นะครับพี่นิ
ครับผม
เรามีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์มาให้ดูกันอ่า
อืม โอ้ทำยังไง
พี่นิรู้ไหมว่าคุณแม่ในเวลาตั้งครรภ์เนี่ยต้องแบกรับน้ำหนักเยอะมากรู้ไหมเท่าไหร่
เอ่อ
อืม
สามกิโลหรือเปล่าครับ
อืมก็อาจจะแบบสามถึงสี่กิโลด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่เพราะว่าอย่างน้ำหนักเด็กเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลใช่ไหม
อืม
มีน้ำหนักของรก มีน้ำคร่ำอะไรที่คุณแม่ต้องตั้งครรภ์อยู่เนี่ย
โอ้โอ้โห
ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเลยนะ อ่าคราวนี้เราก็เลยมีวิธีที่จะให้คุณพ่อเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ด้วยนวัตกรรมที่เป็นเสื้อคุณพ่อตั้งครรภ์
ฮะเสื้อคุณพ่อตั้งครรภ์
อ่า เสื้อคุณพ่อตั้งครรภ์เนี่ย ง่ายๆเลยทุกๆบ้านน่าจะมีก็คือใช่อันนี้คืออะไรครับ
เหรอครับ ไหนโอ้อันนี้คือผ้ากันเปื้อน
อ่า ผ้ากันเปื้อนนี่แหละ
พี่ไผ่จะเอามาทำไมผ้ากันเปื้อน
อ่าผ้ากันเปื้อนนี่แหละเรามาพับ
อืม
แบบนี้ไงให้มันแบบเดี๋ยวใส่ก่อน
อ่ะพี่ไผ่ใส่ให้ผมดูสิ
ไม่ใช่พี่นี้ใส่
พี่ไผ่ใส่ให้ผมดูสิ
ไม่ไม่พี่นี้ใส่
อ้าวให้ผมใส่เลย
เออใส่ใส่ใส่สิใส่
อ้าว อ๋อโอเค
ถูกไหมเนี่ย อ่า
อ๋อโอเคนี่ อย่างนี้
อันนี้เราก็
อ่า
พับขึ้นมาใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยว
อ่าผมขยับมา
คุณผู้ชมไม่เห็น
ครับอย่างนี้แล้วก็ยังไงต่อ
อ่าใช่ไหม อ่าอันนี้มันก็จะมีช่องใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเราก็สมมุติว่านี่คือน้ำหนักเด็ก
ฮะ
อ่า
อ๋อเราใส่เข้าไปเลยเหรอครับ
จริงๆจะใส่อะไรก็ได้อย่างเช่น เดี๋ยวต้องนี่ก่อนมันยังไม่เรียบร้อย
อ๋อใช่ใช่ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่นะอ่าโอเค
อ่ากางแขนกางแขน
อ่า
แล้วก็มาผูกอ่าเหมือนผูกผ้าพันคอใช่เอ้ยผูกผูกอะไรผูกผ้ากันเปื้อนสิ
อ่า อืม อันนี้อันนี้คือเรา
ผูกผ้ากันเปื้อน
อันนี้คือเราจะรู้จริงๆเลยใช่ไหมครับว่าการตั้งครรภ์
อ่า
จะเป็นยังไงแบบ
ว่าจะให้คุณพ่อให้คุณพ่อเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ เวลาตั้งครรภ์เพราะว่าเวลาคนปกติเนี่ยไม่มีใครเอาน้ำหนักมาไว้ที่ท้องถูกไหม
อ๋อเออมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับผม
เออ ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้น เพื่อให้จะเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่เวลาตั้งตั้งครรภ์ใช่ไหม ก็นี่เลยใส่เข้าไป อันนี้ประมาณโลหนึ่งละ
อันนี้โลนึงเหรอ
รู้รู้สึกรู้สึกว่าอะไรไหมครับ
รู้สึกอึดอัดอะ
ถึงอ่านแล้วเหรอ
เอาออกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นี่เดี๋ยวคุณพ่อมาทางนี้
อันนี้คือโลหนึ่งนี่อันนี้อันอันนี้ถ้าเกิดเราจะมาสมมุติกันว่า
อ่า อืม
เราใส่หนึ่งกิโลนี่คือว่า
ใช่
อ่ามารดาต้องตั้งครรภ์
อันนี้ก็ประมาณท้องท้องอ่อนๆ
กี่เดือนนะครับนี่
ท้องอ่อนไม่แน่ใจนะอาจจะประมาณห้าหกเดือนอะไรอย่างนี้
ห้าหกเดือนแล้วเหรอ
อ่า
นี่โอ้หุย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 ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ อันนี้อีกอีกก้อน ก็จะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ละ
สองกิโลเหรอ
ตอนนี้ประมาณสองกิโลละ
ผมต้องเริ่มจับแล้วนะเพราะผมเริ่มจะหนักละ
เป็นไงครับ เป็นไงรู้รู้รู้สึกไหม
ใช่เริ่มเริ่มเริ่มหนักแล้วครับเริ่มหนัก
รู้สึกว่าหนัก แต่ว่าพอใกล้ใกล้จะคลอด บางคนอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้แบบน้อยๆท้องโย <laughs> ท้องเริ่มโย อ่ะสมมติสมมติสมมติประมาณนี้อ่ะเป็นไงครับ
โอ้ยดูดิ
อ่ะเป็นไงอ่ะเดินเดินไหนคุณพ่อลองเดิน
โอ้ เริ่มมันเริ่มแบบอึดอัดนะครับผมเริ่มไม่ค่อยอยาก
อ่ะเดินเดิน รู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าผมคงไม่อยากจะออกไปข้างนอกครับผมผมคงอยากจะนั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็
อืม ไหนมาตรงนี้
ไม่อยากจะไปไหนแล้วอะ
หรอ
<laughs> หนักขนาดนี้
เราเข้าใจเข้าใจมาว่านี่คือน้ำหนักที่คุณแม่ต้องแบกรับตลอดและน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
โอ้ อาจจะหนักกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
ใช่นี่อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะสมมติถ้าสมมติบางคนอาจจะน้ำหนักเด็กเยอะอย่างนี้ไงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยเข้าใจความรู้สึกถึงความยากลำบากของคุณแม่เวลาตั้งครรภ์
ผมผมว่าผมเริ่มรู้สึกแล้วครับ
นะ อืม
<laughs> โอ้รู้สึกมันหนัก
แล้ว เป็นยังไงแล้วแล้วนี่แค่แป๊บเดียวเองไม่กี่นาทีเอง
นั่งได้ไหม ขอนั่ง ขอนั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้
โอเค
อ่ะนั่งนั่ง นี่แหละเป็นวิธีที่ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกแล้วก็มีประโยชน์อีกก็คือว่าคุณแม่จะได้เตรียมตัวด้วย ว่าเวลาตั้งครรภ์ท้องหนักๆเนี่ย จะมีปัญหาอะไรแล้วก็รับมือกับปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยถูกไหม
จริงครับผมจริงครับอันนี้อันนี้ขอนั่งขอนั่งแป๊บ
ดีไหม อ่าไม่เป็นไรออกกันละ <laughs> สงสารสงสาร
อ๋อ โอเคโอเค
โอเค
รู้สึกหนักมากเลยผมใส่ก็ไปแค่แบบไม่กี่นาทีนี้ผมก็รู้สึกว่า
อืม อืม
จะไม่ไหวแล้วนะครับผม
นั่นแหละครับ
ว่าอันนี้คือว่าเข้าใจจริงๆเลยนะครับว่าคนที่เป็นแม่นี่รู้สึกยังไงในการตั้งครรภ์
เข้าใจแล้วเนาะโอเค สำหรับครับแล้วก็ให้คนทางบ้านลองไปใช้ปรับใช้ดูก็ได้นะครับก็ประโยชน์เนอะในเรื่องนี้ได้เข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ ครับผม สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวทางช่อง
I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวทางช่องอี
อีที
ทีวี
วีแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้
แห่งนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม